เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับแล้วเราก็จะมาทำการรีวิวตัวละครของทรั้งแปลงร่าง EZA กันเลยนะครับเพราะว่าด่าน EZA เนี่ยเข้าแล้วเรียบร้อยทั้งสองเซิร์ฟเวอร์ จี บี และ Japan นะครับผมก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าพี่แกหลังจากการ EZA มาแล้วเนี่ยมันจะมีความสามารถเปลี่ยนไปทางทิศทางไหนแล้วก็เล่นจริงจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาลองดูกันแต่ก่อนอื่นผมขอไปอัพเลเวลแป๊บหนึ่งนะฮะใส่ปูเข้าไปเลยครับใส่ปูใส่เวลโอ้โห stat LR ชัดๆ เอ ที เค สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับอันนี้ขนาด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองหมื่นหนึ่งพัน เอช พี สองหมื่น โอ้โหพระเจ้า ทรั้งแปลงร่างจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งแล้วนะครับผมโอเคเรามาเริ่มดูความสามารถกันเลยดีกว่าอย่าให้เสียเวลาเพิ่มนะครับเริ่มจากความสามารถผู้นำหลังจากการ EZA เนี่ยนำให้กับ Future Saga คิบวกสามทุกอย่างบวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Super Card คิบวกสามทุกอย่างบวก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เอฟเฟกต์ท่าไม้ตายในร่างต้นนะครับ Shining Slash จะเป็นการ stack เอ ที เค เหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมคือเขาจะมีการ Greatly Raise Defense เป็นเวลาสาม turn นั่นเองก็ตรงนี้ผมคิดว่าเอามาเพื่อ buff ให้กับร่างที่มันจะเป็นซูเปอร์ไซย่านะครับพอเป็นซูเปอร์ไซย่าเนี่ยมันจะได้ผลพลอยได้จากเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายตรงร่างร่าง base form ของมันทำให้ในร่างซูเปอร์ไซย่าทรั้งเนี่ยจะมีแบบพวก defense ตั้งต้นในช่วง turn แรกที่โผล่ค่อนข้างจะเยอะกว่าเดิมมากๆอะไรประมาณนั้นนะช่วยได้จริงๆนะครับนะทีนี้มาดูความสามารถของร่างต้นกันนะครับความสามารถของร่างต้นเนี่ยจะมีการตั้งต้น เอ ที เค Defense หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Support Super Card Online คีบวกสองเฉยๆเลยซับแค่คีนะไม่ได้ซับ เอ ที เค Defense เพิ่มเติมนะครับมีการโจมตีเบิ้ลธรรมดาซึ่งมีโอกาสที่ High Chance ในการติดเป็นท่าไม้ตายแล้วก็มีการบวกโอกาสในการคี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใน turn เดียวกันที่ตัวละครตัวนี้ทำการโจมตีนะครับโจมตีธรรมดาหรือว่าโจมตีไม้ตายก็ได้นับเหมือนกันนะโจมตีเสร็จปุ๊บได้โอกาสคี medium chance มาเลยติดตัวแต่ว่าติดตัวแค่ภายใน turn นะครับถ้าอยากจะเอาโอกาสคีตรงนี้ใหม่ใน turn ครั้งใหม่เนี่ยเราก็ต้องให้ทรั้งเนี่ยโจมตีไปก่อนทรั้งของเราถึงได้โอกาสในการตีคีเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับนะนี่ก็คือร่างต้นและไม่ได้มีอะไรซับซ้อนต่อไปนะครับความสามารถร่างแปลงนะก็เงื่อนไขในการแปลงเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าทรั้งเนี่ยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับขอแค่คุณผ่านเวลาจากร่าง base เนี่ยไป turn หนึ่งแล้วพอกลับมาครั้งใหม่เนี่ยมันจะเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าให้เองเลยเพราะว่ามันคือการแปลงร่างแบบว่า auto อ่ะไม่ได้กด active หรืออะไรนะครับแปลงร่างอัตโนมัตินั่นเองนะฮะพอเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าทรั้งนะครับเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายเปลี่ยนความสามารถเปลี่ยนนะครับอย่างเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายเนี่ย Galick Gun นะเป็นการ stack เอ ที เค Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหอัปเกรดจากของเก่านะครับของเก่านี่ stack ในร่างซูเปอร์ไซย่าแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองใช่ไหมอืมก็คิดให้เข้าใจง่ายๆก็คือมันก็คือโกฮังลำดาบเลยครับเพราะว่าโกฮังลำดาบเนี่ยมันจะเป็นตัวละคร Dokkan Fest ตัวแรกๆเลยบางที่แบบ stack เอ ที เค Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะซึ่งมันเป็นอะไรที่ทรงพลังมากซึ่งทรั้งอ่ะก็เป็นอย่างนั้นเช่นกันในตอนนี้หลังจากการ EZA ส่วนต่อไปนะครับความสามารถ passive ในร่างซูเปอร์ไซย่านะครับผมอย่างแรกก็จะมีการตั้งต้น เอ ที เค Defense หนึ่งร้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ support ให้กับ super class ออไรคิบวกสองเหมือนเดิมจากร่างต้นเลยนะฮะความสามารถต่อไปมีการบวกคิหนึ่งคิบวกสูงสุดถึงสี่คิ เอ ที เค Defense บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในทุกๆครั้งที่ trunk เนี่ยโผล่เข้ามาใน turn ยิ่งวน turn บ่อยยิ่งเก่งคล้ายๆกับความสามารถของโกฮังมือวายในร่างซุปเปอร์ไซย่าเลยนะครับยิ่งโผล่บ่อยยิ่ง เอ ที เค Defense เด้งยิ่งได้คิเด้งได้ไม้ตายง่ายขึ้นนะครับซึ่ง trunk เนี่ยถ้าอยากให้มันเต็ม passive ตรงนี้นะครับต้องให้ trunk เนี่ยวนกลับมาครบสี่ครั้งถึงจะสามารถได้ เอ ที เค Defense ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คิบวกสี่ตรงนี้นั่นเองนะครับนะแล้วก็ความสามารถต่อไป trunk จะมีการตีเบิ้ลธรรมดาซึ่งมีโอกาสที่ Great Chance หรือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในการติดเป็นท่าไม้ตายแบบไร้เงื่อนไขสามารถตีเบิ้ลได้ซึ่งนับว่าดีมากกับตัวละครสาย stack แบบนี้นะครับตัวละคร stack เอ ที เค Defense ห้าสิบ มีเบิ้ล Great Chance มาให้ของโคตรดีและยังไม่จบนะครับเบิ้ล Great Chance ยังไม่พอนะฮะมันยังสามารถตีเบิ้ลธรรมดาซึ่งมีโอกาสที่ High Chance ในการติดเป็นท่าไม้ตายอีกรอบหนึ่งได้ก็คือตีเบิ้ลสองครั้งเลยนะครับจาก passive แต่ว่าเงื่อนไขตรงเนี้ย trunk ก็ต้องโผล่เข้ามาใน turn เป็นเวลาสี่ turn ให้หลังก่อนนะครับหลังจาก trunk โผล่ขึ้นมาเนี่ยแล้วมันครบสี่ turn เนี่ย trunk ถึงจะสามารถได้ความสามารถในการตีเบิ้ลเพิ่มเติมตรงนี้ไปก็คือไอการตีเบิ้ล high chance ของมันแหละต่อจากการเบิ้ล great chance ในช่วงความสามารถข้างบนก่อนหน้านี้นะฮะหมายความว่า trunk ตัวเนี้ยถ้ามันครบสี่ turn เมื่อไหร่มันจะเก่งมากนะคือสามารถเล่นค้างในร่างในร่างซูเปอร์ไซย่าเลยก็ได้ครับไม่ต้องกด active เป็นร่างเป็นร่างดาบบอลเกงกีเลยก็ได้เพราะว่าผมคิดว่าพลังจากร่างเนี้ยถ้ามันวนครบสี่ครั้งและบวกกับว่ามัน stack เรื่อยๆครับ defense มันน่าจะไปหลักล้านได้แถมไม่หนำซ้ำมีการตีเบิ้ลที่ถี่ด้วยไงก็เลยคิดว่าร่างซูเปอร์ไซย่าเนี่ยถ้ามันเกมยาวจริงเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะครับผมอ่าแล้วความสามารถสุดท้ายนะครับเหมือนกับร่างต้นเลยมีโอกาสในการตี critical บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใน turn เดียวกันที่ตัวละครตรงนี้เนี่ยทำการโจมตีโจมตีเสร็จปุ๊บโอกาสคิบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้มันตีติดคิง่ายขึ้นนั่นเองนะครับตัวละครตัวนี้นะครับซึ่งนี้ก็คือความสามารถของทั้งซูเปอร์ไซย่าต่อไปนะครับ Active Skill นะหลังจากร่าง base form เนี่ยจะแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าอัตโนมัติใช่ไหมพอจะกลายไปอีกขั้นหนึ่งก็คือขั้นนี้ซูเปอร์ไซย่าทางดาบลิเกอันนี้นะครับมันจำเป็นต้องกดเงื่อนไข Active Skill จากร่างซูเปอร์ไซย่าก่อนพอเป็นทั้งร่างนี้นะครับเหมือนเดิมเลยเอฟเฟกต์ต่างๆจะเปลี่ยนไปอย่างถ้าไม่ตายเนี่ย Final Hope Slash นะครับเป็นการโอ้โหนี่ไงอย่างที่ผมหวังจริงด้วยเพิ่ม เอ ที เค ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn แล้วก็ลด defense ศัตรูแบบ Massive Lower Defense ด้วยนะครับเพิ่ม เอ ที เค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มาฮะ Final Hope Slash อย่างนี้แหละให้มันสมชื่อให้มันสมศักดิ์ศรีหน่อยเพิ่ม damage แบบมหาศาลนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความสามารถ passive ในร่างนี้เนี่ยจะมีการบวก เอ ที เค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Defense บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อจำนวนลูกแก้วที่เก็บได้เป็นตัวละครสาย nuke แบบเต็มรูปแบบมันเองยิ่งเก็บลูกแก้วเยอะยิ่งตีแรงนะครับแล้วก็มันจะตีติด critical แน่นอนนะตรงนี้นะครับก็คือ <laughs> ยังไงก็ตีติดคีอ่ะดังนั้นก็คือผมว่าหลังจากการ EZA เนี่ยมันค่อนข้างจะเอียงเอียงไปทางสายอัพเบิลนำซะมากกว่านะผมว่านะมีคีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับความสามารถต่อไปนะครับ trunk จะบวก เอ ที เค อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีท่าไม้ตายแล้วก็ support super card ออนไลน์เนี่ยคีบวกสามเมื่อ trunk เก็บลูกแก้วสี่ลูกหรือมากกว่านะครับผมถ้าเก็บสี่ลูกเนี่ยตีแรงขึ้นแล้วก็ support คีให้เพื่อนได้ด้วยคล้ายๆกับพวกความสามารถในการ support ของไปคูฮังครับที่ว่าเก็บลูกแก้วเสร็จปุ๊บสามารถซับคีให้เพื่อนได้ประมาณนั้นนะครับผมและความสามารถสุดท้ายนะครับความสามารถในการเปลี่ยนลูกแก้ว trunk จะทำการสุ่มเปลี่ยนลูกแก้วสีนะครับที่ไม่ใช่สีเขียวให้กลายเป็นสีเขียวนะก็น่าจะคงเปลี่ยนเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะว่าของเก่าก็เปลี่ยนอย่างเงี้ยของเก่ามันก็เปลี่ยนแค่นี้นะเปลี่ยนลูกแก้วสีอื่นที่ไม่ใช่สีเขียวให้กลายเป็นสีเขียวใช่ไหมเออเหมือนกันเบ๊ะๆเลยดังนั้นเนี่ยอาจจะยังเปลี่ยนแย่เหมือนเดิมหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจต้องไปลองเล่นกันในเกมจริงว่าจะเปลี่ยนแย่เหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ที่แน่ในแง่ความโหดเนี่ยโหดขึ้นแน่นอนนะครับตีแรงขึ้นไม่รู้กี่เท่าอ่ะหลังจากการ EZA ก็เดี๋ยวเรามาลองดูการสลับทั้งแปลงร่าง EZA ตัวนี้นะครับ เอ่อลิงก์สิบนะฮะผมอัพลิงก์สิบเรียบร้อยตั้งตั้งนานและรอไว้นานมากเลย standby ไว้นานแล้วแล้วก็เอ่อเรื่องของการอัพเส้นทางเนี่ยอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เนาะว่าหลังจากการ EZA ตัวละครมันออกไปแนวทางแบบมีการการันตีคิมาให้ร่างสุดท้ายมีโอกาสคิมาให้จากร่างต้นและก็ร่างแปลงผมก็เลยมองว่าหลังจากการ EZA เนี่ยจะอัพไปทางสายเบิ้ลนำก็น่าจะดีกว่าการอัพคีนำนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เพราะว่าหลังจากการ EZA คือการ stack เอ ที เค Defense ของมันน่ะมัน stack แรงและมัน stack ไวขึ้นไงดังนั้นเวลาคุณติดเบิ้ลเนี่ยมันจะฟินมากๆเพราะว่ามันจะเด้ง เอ ที เค Defense ครั้งละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะต่อการโจมตีไม้ตายที่ทำได้ซึ่งมันสูงมากๆผมก็เลยแนะนำว่าหลังจากการ EZA มาเนี่ยอัพเบิ้ลนำไปเลยนะครับเบิ้ลนำคีตามประมาณนี้น่าจะเหมาะเนาะโอเคแต่ว่าผมเนี่ยก็สาย balance นะอย่างรู้กันเบิ้ลสิบหกคีสิบห้านะครับให้มันรู้ไป เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันกับด่าน Red Zone Cell กันนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า trunk เนี่ยเป็นตัวสาย stack เอ ที เค Defense ก็ต้องเล่นให้มันเหมาะกับ gameplay ของเขาหน่อยละกันไม่งั้นคือมันจะไม่ได้แบบโชว์พลังขังเต็มที่ไง แต่จริงๆอ่ะ เออถ้าให้พูดจริงนะระหว่างซามัสกับทรั้งแปลงร่าง EZA เนี่ยผมก็ค่อนข้างจะเอียงเอียงไปทางซามัสมันน่าจะเก่งกว่านะผมคิดว่าซามัสน่าจะเก่งกว่าเพราะว่า มันไม่ต้องเป็นด่านเกมยาวก็ได้นะครับสำหรับซามัสคิดว่าเพราะว่าซามัสมีการ damage ไงเออมีการมีการกัน damage มีการ stack เอ ที เค Defense ก็เลยคิดว่าซามัสน่าจะดูโอเคกว่าไปเกมไหนก็ได้เกมสั้นเกมยาวได้หมดเลยอย่างทรั้งเนี่ยผมก็ไปลองเล่นมา take หนึ่งรู้สึกว่ามันมันต้องใช้ระยะเวลาหน่อยหนึ่งนะในการแบบในการวิวอัพอะไรก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทรั้งได้วิวอัพก็ตามสไตล์ตัวละครสาย stack นะฮะถ้ามันเครื่องติดเมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะเก่งทันทีอะไรแบบนั้นทรั้งนี่เหมือนกับพวกเหล่าห้าปีเลยคล้ายๆกันช่วงล่าง base form นี่ก็พยายาม stack ให้มากสุดที่ทำได้นะครับยิ่งตีไม้ตายล่างต้นบ่อยเท่าไหร่เนี่ยยิ่งส่งผลต่อร่างแปลงเยอะเท่านั้นนะครับผมโอเคก็มาหวังกันว่า ต้องก็ต้องมาหวังกันแหละว่าทรั้งแปลงร่างของเราเนี่ยมันจะติดเบิ้ลบ่อยนะครับยิ่งเบิ้ลบ่อยยิ่งดีอย่างที่บอกไปนะครับ นะแล้วยิ่งมันถ้ายิ่งมันตีเบิ้ลในร่างในร่างในร่าง base form เนี่ยมันจะส่งผลให้ร่างแปลง ในการแปลงร่างของทางซูเปอร์ไซย่าครั้งแรกเนี่ยจะส่งผลให้ defense มันเพิ่มเยอะมากเพราะว่าในร่าง base form ของทางของเราเนี่ย เขามีการเพิ่ม defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn นะครับ คือมันจะไม่ใช่การ stack defense แต่ว่าเป็นการเพิ่ม defense เป็นในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับก่อนที่ buff ตรงนั้นมันจะหายไปก็คือทำให้ช่วงเริ่มต้นของทรั้งแปลงร่างเนี่ยมันมี defense พอในการเอาตัวรอดนั่นเอง แต่งั้นร่างต้นก็สำคัญเหมือนกันในการตีไม้ตายถี่นะครับ ถ้ามันตีสักสองครั้งผมว่าก็โอเคแต่ถ้ามันตีครั้งเดียวแล้วมันหายเนี่ยผมว่าเปิดมาแย่หน่อยอันนี้คือบิวบิวอัพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในการเปิดมาแล้วตีครั้งเดียว เนี่ยอย่าง damage เปิดมาแค่สามล้านแปดนะครับสังเกตถ้ามันเบาเหมือนกันอันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์สิบนะฮะ เบิ้ล high chance ไม่ทำงานนี่ไงนี่แหละโอ้โห เบิ้ลก็ไม่ติดโดนก็ไม่โดนก็โดนไม่ตายโอ้โหชิบหายแล้วกูโดนสามแสนเจ็บเลยครับผมงานนี้ฮะ นี่แหละอันนี้คือแม่งใช้ดวงจริงนะครับ นะถ้าเกิดว่าเบิ้ล high chance ล่างต้นไม่ติดก็คือจะทำให้ damage แม่งเบาลงแล้วก็เปิดมาในร่างซูเปอร์ไซย่าเนี่ย defense ไม่ได้เยอะอย่างที่เราคิดไว้นะครับผมค่อนข้างจะเสียดายในการเล่นครั้งนี้นะ ตอนผมไปเล่นครั้งตอนผมไปลองเล่นรอบแรกอะทรั้งมันก็ติดเบิ้ลนะแต่รอบนี้มันไม่ติดเว้ยเออแม่งอายกล้องนะฮะโอเคหลังจากที่ทรั้งเนี่ยอ่าโผล่มารอบแรกร่าง base form นะครับพอทรั้งกลับมาครั้งใหม่เขาจะทำการกลายร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าทันทีนะครับเป็นการแปลงร่างอัตโนมัติอัตโนมือนั่นเองโอเคมาแล้ว นะก็ เปิดมารอบแรก defense เท่าไหร่สำหรับร่างซูเปอร์ไซย่าของเราเปิดมา defense สองแสนเก้านะครับนี่แหละ คือให้มันได้ตีไม้ตายในร่างต้นอีกหนึ่งครั้งนะ defense ของของทางซูเปอร์ไซย่าตอนเนี้ยน่าจะไปหลักสามแสน สามแสนเก้าได้ไม่สามแสนเก้าก็สามแสนกว่าเนี่ยผมจำได้อยู่นะครับผมอันนี้มันตกมาหลักแสนหนึ่งเลยอ่ะก็ค่อนข้างจะต่ำเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ตัวแทนที่ว่าร่างซูเปอร์ไซย่าทรั้งเนี่ยมันมีการตีเบิ้ลแบบเพิ่มจากโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ควรจะติดเบิ้ลได้ง่ายขึ้นนะครับควรจะเป็นอย่างนั้น ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ด่านแม่งชอบกวนตีนผมได้ไงมันชอบรู้งานว่ามันมันจะลงไม้ตายใส่จุดไหนอ่ะผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้ามันลงไม้ตายใส่ทรั้ง ตาย เนาะแต่มันก็คงไม่ มันก็คงจะไม่พอเหมาะพอเจาะขนาดนั้นมั้ง จะถึงแม้มันจะยิงไม้ตายใส่ทรั้งถ้าทรั้งเราตีเบิ้ลบ่อยก็น่าจะถึกรับไม้ตายได้แหละผมก็คิดอย่างนั้นโอเคคิดมากไปเอง นะ โดนจนหลอนนะแม่งชอบลงไม้ตายถูกคนเวลาทำคลิปรีวงรีวิวอะไรนี่คือแม่งส่วนใหญ่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจอแต่อย่างเงี้ย ที่ผมที่เราเห็นในคลิปกันนี่คือผมตัดออกไปหลาย take มากเลยเพราะแม่งชอบไม้ตายลงถูกตัวเหลือเกินจนเก็บไปฝันน่ะแทบจะเก็บไปฝันเลย แม่งอัดคลิปทีบางตัวผมอัดเป็นชั่วโมงนะตัดลงมาจริงตัดมาแบบยี่สิบนาทีสามสิบนาทีอะไรเงี้ยแม่ง โอเคมาทั้ง สี่ล้านหกนะครับสำหรับ damage ในการแปลงร่างครั้งแรกของเขาก็ค่อนข้างจะธรรมดาแต่ก็ไม่แย่สำหรับการเริ่มต้นนะครับเบิ้ล great chance Why ทำไมอ่ะ คือมึงจะไม่ติดทั้ง high chance great chance มึงก็ไม่ติดเหรอ นี่มัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปลอมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่เรามา showcase trunk นะลูกเอ้ย โชว์พลังให้เขาเห็นหน่อยสิ ทำไมทำอย่างเงี้ย โอเคนะครับ ผมเชื่อว่าคนเราเนี่ยมัน เกิดการเปลี่ยนแปลงกันได้นะครับ ยิ่งเวลาผ่านมันก็อะไรก็เปลี่ยนนะเนาะดังนั้นก็คิดว่าที่เราเห็นสอง turn แรกเนี่ยมันเป็นแค่ภาพมายา ผมไม่อยากจะเชื่อว่ามันมันเกิดขึ้นในสายตาของผมนะครับ ดังนั้นรอบนี้เอาใหม่นะ trunk เรามาแก้ตัวของนายกันดีกว่า เราเชื่อว่านายเนี่ยมันไม่ได้แบบมันไม่ได้ตีเบิ้ลยากหรอก มันแค่ไม่ติดเฉยๆเว้ย แต่รอบนี้ผมเชื่อ ผมเชื่อว่าทางของเราจะจะทำได้ดีขึ้นกว่านี้นะครับ มาเรามาลุ้นการติดเบิ้ลของทรั้งกัน แล้วจังหวะนี้เจอบอสสีฟ้าด้วยนะครับ ก็จะเหมาะเจาะกับเข้าทางของทรั้งเลยนะ สบายใจได้ แต่ว่าโกฮังนี่อันตรายนะ โกฮัง อืม ผมจะ active โกฮังเลยไหมล่ะ active โกฮังเลยแล้วกัน หมั่นไส้ครับ ไม่ใช่อะไร กู active แม่งเลยแล้วกัน นี่มาครับ แล้วก็ผมจะให้ทรั้งตีช่องแรก แต่ลิงช่องกลางได้ได้ลิงมากกว่า ได้เกือบ full link งั้นก็ต้องแบบนี้แหละผมว่า อ่ะ เก็บเข้าไปครับ ไม่รู้ว่าโกฮังจะฆ่าได้ตายก่อนหรือเปล่า ผมขอใช้ item ด้วยนะครับ ตอนนี้โกฮังกู defense สองแสนสามนี่มันมันน้อยเกินไปหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> รู้สึกมันน้อยเกินไปหรือเปล่า โดนไม่ตายจากหน้ามีการ damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าตายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทรั้งใน turn นี้นะครับ อันนี้ทรั้งโผล่มาในร่างซุปเปอร์ไซย่าครั้งที่สองแหละ นั่นแหละ นะ คือจริงๆเราสามารถเล่นค้างในร่างทรั้งได้นะ ถ้าเกิดว่าใครแบบอยากเล่นในร่างทรั้งตลอดอะเล่นได้ เพราะว่ายิ่งมันวนดบยิ่งมันวนบ่อยมันยิ่งเก่ง แล้วก็ยิ่งมันตีแม้ตายยิ่งมันเบิ้ลบ่อยมันก็ยิ่งได้ เอ ที เค Defending ครั้งละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือจะบอกว่าการตีเบิ้ลไม้ตายของทรั้งอะทั้งร่างต้นร่างแปลงอะแม่งส่งผลสำคัญโคตรๆเลยเว้ย แต่คลิปเนี้ยผมโคตรเสียดายมันไม่ยอมติดให้ผมเลยอะห้าล้านสี่นะครับ อันนี้เด้งมาล้านหนึ่งขนาดไม่ได้ติดเบิ้ลนะ <laughs> ขนาดไม่เคยติดเบิ้ลสักครั้งนะ เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อย เฮ้ยไม่เอาเฮ้ย เอาดีๆเฮ้ยจักรดาน โอเคจักรดานแถมอยู่ แม่งเอ้ย จะร้องไห้นะครับ อย่างน้อยมีจักรดานเพิ่มมาให้ยังโอเค อ่ะตีเข้าไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ ที เค Defense damage ก็แรงนะ คือมันก็มันก็มีสิทธิ์สามารถตีไม่ตายตั้งสามครั้งต่อ turn นะครับ แล้วตีครั้งละห้าล้านห้าล้านเนี่ยไม่น่าเกลียดนะครับ และคิดว่าหลังจากช่วงแบบว่าให้มันแบบ stack ไม้ตายสัก สี่ครั้ง ตีไม่ตายสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งเนี่ยวนกลับมาสักสองครั้งสามครั้ง damage น่าจะดูดีขึ้นกว่านี้ เพราะอันนี้มันยังทำแค่หลักห้าล้านไง เดี๋ยวมาลองดู turn หน้าว่า turn หน้าเนี่ย damage จะเท่าไหร่นะครับ ระหว่างนี้ก็ให้ป๋าป๋าโต้ของเรานะครับป๋าโต้ยิงเข้าไปป๋าโต้อื เบิ้ลธรรมดาอีกแล้วมันจะเบิ้ลธรรมดาทุกคนเลยหรือไงวะเฮ้ยไอ้เหี้ยเบิ้ลไม่ตายเลยเฮ้ยเออแม่งเอ้ย high chance great chance มึงมีอยู่จริงไหมเนี่ยคลิปเนี้ยฮะไม่ไหวเลยแม่ง โอเคนะครับ trunk เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งรอบนี้ damage น่าจะเพิ่มทะยานหลายเท่าเลยจากพลังในการ support ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบาดักนะครับ sup damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะช่วยได้เยอะโอเคมารอบนี้ defense ของ trunk มาดองมาลองเช็คกันก่อนก่อนจะเริ่มเล่นนะครับ ห้าแสนแปด มันต้องแบบนี้อย่างที่ผมบอกครับหลังจากที่ trunk วนกลับมาสักสองครั้งถึงสามครั้งแล้วก็ stack เอ ที เค Defense จากไม้ตายตีไม้ตายสัก สามครั้งสี่ครั้งเนี่ยมันดูดีมากนะลองสังเกตดูครับ defense ไปหลัก ห้าแสนแปด แล้วแล้วก็ถ้าบวกกับว่าถ้าเรานับใน turn นี้นะหลังจาก trunk ยิงไม้ตายเนี่ยน่าจะไปเฉียดหลัก เจ็ดแสน แปดแสน ได้ขึ้นอยู่กับว่ามันเบิ้ลบ่อยแค่ไหนนะครับตรงนี้นะถ้าตีรอบเดียวแล้วจบก็คือน่าจะได้สัก หกแสน กว่า <laughs> น่าจบเพียงแค่นั้นนะแต่ถ้ามันตีเบิ้ลสองครั้งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมน่าจะไปหลัก แปดแสน ได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นใดนะครับกัน damage ครับผมแม่งด่านนี้แม่งตีแรงมาก โอเคมา นั่นไง คือด่านมันเดาไม้ตายง่ายมากด่านนี้แม่งชอบไม้ตายดักหน้าเว้ยผมบอกเลยแสนห้านะครับ damage เจ็ดล้านอืมเพิ่มมาสองล้านกว่าไปกาลิกันเอาไปแดกเอ้ยติดคีนะครับเบิ้ล great chance ทำงานนะครับถ้าเบิ้ลรอบสองติดเป็นไม้ตายแสดงว่าไอโอกาส passive great chance ทำงานทีนี้สามารถลุ้นจากกระดานเพิ่มได้ สามครั้งติด โอเคจบแล้ว เกือบสวยแล้วรอบนี้มาเกือบดีแล้วแม่งสุดท้ายเบิ้ลธรรมดาโอ้โหมีเบิ้ลธรรมดาอีกเหรอ อ๋อแสดงว่าอันนี้คือทั้งมันได้นั่นเลยนะหว่ามันนับมันนับ passive โผล่มาครบสี่ครั้งแล้วเอ้ยไม่ใช่สี่ครั้งโผล่มาครบสี่ turn แล้วนะครับคือสี่ turn กับสี่ครั้งเนี่ยมันคนละอย่างกันเว้ย คือไอ้ passive โผล่ครบสี่ turn เนี่ยที่มันได้ความสามารถในการตีเบิ้ล high chance ขึ้นมาเนี่ยก็คือมันนับ turn โดยรวมนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าไอ้โผล่ครบสี่ครั้งเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นการโผล่เฉพาะของทั้งคนเดียวนะครับแบบทั้งโผล่มาได้ เอ เค Defense เด้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยอันเนี้ยนับเฉพาะแค่ทั้งแต่ว่าไอ้ passive โผล่มาครบสี่ turn เนี่ยมันนับ turn โดยรวมอะครับหมายความว่าพอ turn อย่างเงี้ยเนี่ย turn ที่ไม่มีทั้งอย่างเงี้ยก็นับเหมือนกัน เมื่อกี้มันก็เลยมีการติดเบิ้ลจาก passive high chance มาให้ในการโผล่มาครบสี่ turn แล้วประมาณนั้นนะน่าเข้าใจกันอยู่นะครับตอนนี้คือผมพยายามเลี้ยงเลือดให้เซลล์มันเกือบตายอ่ะเพราะผมอยากทำฉาก เค โอ สกรีนทั้งดาบลิเกเว้ย ไม่รู้จะทำได้ไหมนะครับไม่รู้ว่าเบโต้มันจะคึกฆ่าตายก่อนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ได้เก็บท่าใหญ่ไงน่าจะพอเกือบตายได้อยู่ นะ หรือไม่แน่เราอาจจะตายเองได้มั้งเราอาจจะตายเองได้ตรงเบทังนะครับเพราะเบทังเราการหมดแล้วครับ <laughs> ชิบหายแล้วครับผม แม่งก็ไม่ยอมใส่ไม้ตายอีกด้วยไงโอเคผมว่าผมน่าจะตายแหละทุกคนคิดว่าไงกันครับ ไม้ตายไม่ลงใส่เบโต้ เบทรังกูโดนแน่ๆเลย ไม่น่ารอดครับไม่น่ารอดจริงๆฮะไม่น่ารอดครับโดนไหมอย่าโดนนะเอ้ยไม่โดนสวยทีนี้ก็คือ เรารอดนะครับแล้วเดี๋ยว turn หน้าเราจะมาโชว์พลังของ พลังจากคนทั่วทั้งอนาคตนะครับ พลังพรรคอนาคตใหม่มานี่จะเป็น turn ที่ one shot อย่างแน่นอนนะครับผมกล้าฟันธงเลยว่าเป็นการ one shot อย่างแน่นอนนะครับมันจะไม่ใช่ one shot ได้ยังไงครับผมบอกเลยว่ามันคือการ one shot อย่างแน่ๆฮะโอเคครับ มา แต่ประเด็นก็คือผมไม่รู้ว่ามันจะโดนดักหน้าตายก่อนหรือเปล่าไงเออโอเคทุกคนพร้อมยังครับ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนแปลงอนาคตไปพร้อมกันดีกว่ามาดูกันว่าอนาคตที่เราใฝ่ฝันนั้นจะเป็นยังไงครับไป let's go
これはこの星に生きるみんなの木の光だ。みんなの力を俺に貸してくれ。行くぞみんな。
เป็นไงล่ะ ทุกคนขอพลังหน่อยไปกันเลยทุกคนลูกแก้วเขียวมันยังเปลี่ยนแย่เหมือนเดิมนะผมบอกเลยคือว่า มันไม่ได้เปลี่ยนแบบมันมันไม่ได้เพิ่มเอฟเฟกต์ในการเปลี่ยนบอลมากกว่าสีเดียวมันแค่สุ่มเปลี่ยนสีเดียวอะครับผม สุ่มเปลี่ยนสีหนึ่งที่ไม่ใช่สีเขียวให้กลายเป็นสีเขียวแล้วดูมันสุ่มไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับผมคือผมจะเก็บบอลเขียวก็เก็บน้อยอีกจะเก็บบอลแดงก็ไม่ได้บอลเขียวไม่ได้ฮิวอีก defense ตั้งต้นอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น นะครับคือด้วยคำที่ว่าเป็นตัวละครใส่ nuke แหละมันจะได้ defense เห็นผลตอนเราเก็บบอลเยอะๆแล้วแต่ว่าตั้งต้นน่ะน้อยนะครับ ต้องเก็บบอลไปก่อนซึ่งแน่นอนว่าผมต้องเก็บบอลให้ได้มากสุดเท่าที่จะทำได้ก็คือเจ็ดลูกตรงนี้เก็บเข้าไปนะครับทำใจเก็บไปเพราะว่ามันไม่ใช่บอลสีเขียวอะ เนี่ยบอลสีเขียวตรงหน้านี้แท้ๆแม่งเก็บไม่ได้โอ้เสียใจมากเลย โอ้ทุกคน ไม่รู้ว่าผมจะตายหรือไม่ตายก็เดี๋ยว ต้องมาลองดูกันแล้วฮะ นะขอร้องละ defense ทั้งตั้งต้นจะเก็บบอลหกแสนนะครับถ้าเซลล์ไม่ใส่ไม่ตายดักหน้าเนี่ยเราชนะแต่ถ้าเซลล์ดักหน้าเราแพ้นี่คือมันคือศึกวัดใจนะครับผมมาเลย let's go ทุกคนมีนะ มีนาซัง มีนาซังยังไงครับยังไงเซลล์แกไม่รอดแน่โอเคมันจบแล้วเซลล์อย่า สิบหกล้านนะครับอือหือ สมแล้วจริงที่เป็นตัวละครสาย nuke damage EZA แม่งไม่ตายไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กูจะมาเห็น เค โอ สกรีนแม่งเหลือนิดเดียวโอ้จบเลย สรุปโกฮังเอา เค โอ สกรีนไปแทนนะครับดูของโกฮังแทนไปก่อนละกัน มันเหลือไว้ทำไมอ่ะจะได้โชว์ฉากถือดาบดาบแบบดาบตัดครึ่งเท่ๆอยู่แล้วอ่ะมันคือการโจมตีสิบหกล้านแบบการตีติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันหวัง damage ได้แน่นอนไม่ต้องมานั่งลุ้นว่าจะติดคีหรือไม่ติดคือมันติดคีแน่ๆนะครับเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับทรั้งแปลงร่าง EZA นะครับก็ไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยถูกใจในความสามารถของเขาหลังจากการ EZA กันไหมส่วนตัวผมนะเก่งขึ้นเยอะเลยแต่ว่ายังคงเน้นแบบเน้นต้องแปลงร่างก่อนต้องตีไม่ตายในร่างซุปเปอร์ไซย่าก่อนสักสักช่วงหนึ่งมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าตัวมันเองอ่ะมันต้องคอยระวังแต่ว่าหลังจากที่มันมันพ้นขีดนั้นไปได้แล้วว่าพ้นขีดอันตรายไปได้เนี่ยมันก็หยุดไม่อยู่แล้วนะครับผม defense มันจะไปแบบหลัก ห้าแสน หกแสน เจ็ดแสน ได้แบบว่าหยุดไม่อยู่อ่ะมันจะไปเรื่อยๆเพราะมัน stack เอ ที เค defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผมรู้สึกว่าตัวละครนี้มันคล้ายๆกับโกฮังเวอร์ไบมากๆเลยคือหลักการการเล่นเหมือนกันนะครับแปลงร่างปุ๊บ nuke damage เหมือนกันทำสิบล้าน easy เหมือนกันในร่างต้นก็คือร่างซุปเปอร์ไซย่าก็ต้องรอออกออก turn วน turn บ่อยเหมือนกันค่อยตีแรงค่อยถึกเป็นสาย stack เหมือนกันผมว่าหลักการการเล่นระหว่างโกฮังเวอร์ไวกับทรั้งแปลงร่างเนี่ยมันคล้ายกันเลยเว้ยนะแต่แต่เรื่องของการแปลงร่างผมว่าทรั้งแปลงร่างแปลงง่ายกว่าอยู่แล้วนะครับทรั้งแปลงร่างเล่นง่ายกว่าไม่ต้องมีข้อบังคับอะไรเยอะแยะเนาะขอแค่มันโผล่มาซูเปอร์ไซย่าก่อนแล้วก็วนกลับมาใหม่กด active เป็นร่างดาบลิเกได้เลยและคือร่างดาบลิเกก็ถือว่าแรงมากๆนะครับผม คิดว่าถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ใส่ support แปดปีเบต้าเข้าไปเนี่ยก็น่าจะตีทำหลักสิบล้านได้อยู่นะครับเพราะว่า damage มันมีมันมีการบวกก้อนแยก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนตีไม้ตายด้วยเมื่อคุณเก็บลูกแก้วสี่ลูกหรือมากกว่าเอาง่ายๆนะครับ damage แรงสะใจมากเป็นร่างเป็นร่างซุปเปอร์ไซย่าก็เล่นได้อยากเน้นเอาไว้ปิดฉาก one shot ก็ค่อย active แปลงเป็นร่างอันนี้ boost พลังเป็นร่างบอลเกงกิอันนี้สามารถปิดฉากด่านได้เลยนะครับผมก็ถือว่าสอบผ่านและการสลับทั้งแปลงร่างนะครับเก่งขึ้นมาเยอะมากๆสมการรอคอยนะครับไม่ผิดหวังเลยทีเดียวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับไปเลยฮะ